บนอนไม่หลับ ขออนุญาต สวัสดีคุณผู้ชมกด Subscribe กันด้วยนะก็วันนี้มาแบบแปลกๆนิดนึงพอดีไม่ได้ stream นะครับวันนี้ ก็เลยมาเป็นพูดคุยปกติละกันพอดีว่าพรุ่งนี้มีงานใหญ่นะครับที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมเนาะตอนนี้เราก็นอน ค้างคืน ที่บ้านพักพวกหนึ่งคืนครับผมก็ ถ้าใครอยากคุยก็เข้ามาคุยกันได้นะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันมาได้เลย นะครับผม เดี๋ยวขอดูเช็คก่อน แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับน้อง นบคุงเกมมิ่งสวัสดีครับ วันนี้ดูแปลกที่ใช่ไหม ก็เลยพอดีพรุ่งนี้มีงานก็เลยต้องขออนุญาตเดี๋ยวก่อน ตั้งกล้องขออนุญาตแป๊บนึง วันนี้อาจจะแปลกที่หน่อยนะครับ วันนี้อาจจะแปลกที่หน่อยนะ ถ้ามีใครเข้ามาแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันได้นะ ใครอยากเข้ามาคุยก็เข้ามาคุยกันได้นะครับใครอยากเข้ามาคุยก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ ถ้าไม่มีก็คุยกันยาวๆครับผม พรุ่งนี้มี โอเค ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับคุณนพคุงเกมมิ่ง ทำอะไรอยู่ครับผม ผมก็นอนไม่หลับอะครับเพราะว่า ต้องเข้าใจนิดนึงว่าพอมานอนต่างที่หรือว่าแบบสถานที่ที่แบบมันไม่ค่อยจะคุ้นชินเท่าไหร่มันก็จะเป็นประมาณเนี้ยเนาะ ก็ ไม่ว่ากันนะ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ